มา พี่น้องเนาะ
เป็นอะไร แซ่บเลยเนาะใส่เผ็ด ต้องเสียงแบบนี้
เอาไปเลย แค่เป็นไร
ถึกบ่พัดลม อ่ะ มานั่งอยู่ที่ลาวเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กล้องก็เงียงไปเงียงมาเป็นน้ำขาตั้งบ่เนาะเบิ่งดูบ่ยังสื่ออีกแล้ว
ฮะ
สื่อบ่กล้อง
อืม
มาพี่น้องเอ้ยนั่งต้องเอาขาก่อนพี่น้องเอ้ย มี คอมเมนต์ว่าคอยนั่งบ่งามบ่เป็นแม่หญิงลาวบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
อืม กินข้าวกับยำ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ ตั้ง น้ำบ่อยากมีนะมื้อนี้บ่ยาว น้ำไปใส่เบิด
อืม มาใช่
เพื่อเมื่อไหร่มันถึงนะ กินข้าวใส่เด้อจะแซ่บพอ
ให้ผักมาใช่เอาเยอะบอกเลย
ผักหยัง ผักบัวฮะเอาบ่
บอก เขาก็มี
ฉันบอกไปแล้วเด้อค่ะว่ามันสมโพธิพี่น้องกัน หรอ พยายามมันมากินสมแห้งพยายามกินสมหวานๆ แล้วก็แซ่บ
โอ้ อันนี้ต้องน้ำส่งก่อนนะก่อน
เป็นคนจริงใครนะมัน
ใช่นะ ให้มันหอมจืด มันใส่ไม่จะพูดเป็นเพศพวกยำโตยำเจงไม่ว่ามันใส่มันใคร
อืมอ่ะ ทำหนูฉันก็ใครจะหมัก เฮ้ยใน YouTube คนก็ใส่กัน
ใช่ปะ
บางสูตร
แล้วแต่
อืมให้กินแล้วแต่คนหมักเนาะ ถ้าหมักก็ได้กินนั่นเนาะ หมักหวานกินหวานหมักสมกินสมหน่อย เขาต้องเห็นกินตามปากตัวเอง
มันแบบ
แต่สำหรับสะเพงหมักหวาน เราจะน้ำแล้วกินตอนไหมนะ
หืม นี่ก็
กินตอนมันแน่เดี๋ยวจะน้ำจับมันที่บุเบิด
เบิร์ด
นั่นกินเนี่ยน้องมาเบิด
มันหลายหลายพัด
ตัวเดียวมาแหละ ไอ้หมอหันที่โปนเนี่ยเนาะ
มันรู้
ที่เราจักไป
มา
มาแหละมาเมื่อไหร่
มาว่า
ไปกลับก่อน
บอกต้องกัน
เอาต้องมือเฮ้ยไม่คิด ใช่ช่วย น้องนับเตอร์ก็รับปากพอรับ พอแม่กินแล้วรับตลอด
ไม่
หอดโมงคนนอนคนนอนเองหมดนะ ตุ่มผมแล้วก็นอน ตุ่มผมแบบ
งั้นมันเป็นระเบียบแล้ว
อืม
หัวลงมา
ยังไงเรื่อง
ตีทั้งของลุง
อืม อะไรอะไร ประเภทเด่น
พฤติกรรม
ปกติน้ำเขาต้องใส่เผ็ดลายไปเนาะ มันเผ็ดเครื่องมาเลยเด้อืม
บ่
ปังสายกับเผ็ดแล้วเนี่ย
บ่
อืม มาเผ็ดน้ำหัวชิงไทยอีกเลย มันกินยาก ปังสายมันเผ็ดอะไร
ต้องใส่กับเพชรไหม
มันหืนๆน่ะ ไม่อยาก หนาสิปลาหมึกมายำเนาะ
ใส่หมูสับไม่นึงถึงนัว
เนี่ยก็
ใส่หมูสับไม่นึงถึงนัวเหรอ
อืม
ปิ้ง <coughs> ซีฟู้ด ปิ้งจำซีฟู้ดป่ะ
อืมเนาะไม่ค่อยไม่มันหรอก กินมาตอนแรกเนาะเอาไปโตเนาะ
ทั้งว่าแล้วบุย
ฉันจะ ยังมากินข้าวปุ้นมาเลย กินแต่ข้าวปุ้นเลยก็เติมเจ็บท้องมาแล้ว แต่ซีฟู้ดเราก็ต้องทำเอง
มันจะ เกลือมันฮะ เอาไปตรงเนี่ย เฮ้ยหมด เฮ้ยเองหมดคือว่าให้ได้ รสชาติเขาเลย แล้วมันกินกับบันไดแล้ว
อะไรขอปลาหมึก ปลาหมึกแบบที่บอก
เขากินแบบนี้เลย
แล้วปิ้งน้ำ เนาะ หัวใส่ ตั้งสาย ข้าวเผ็ด
หึ
เผ็ดแหละ นี่แล้วเผ็ด
อืม
มันอยากจ้างหมดอ่ะ
จังไรฮะ ครับ สองเทื่อ สองเทื่อใส่
กินไปว่าไปกินไปว่าไปสิเปิดเลย
สองเทื่อใส่ละ อืม
เป็นมันเผ็ดแห้งอะนะแล้วมันเผ็ดกระจางเนาะ ขนาดจะลดเผ็ดลงเด้อ ปากบูปากบวมหมดเลย
แซ่บอ่ะ
อืมแค่แล้วมีมือทำทุกอย่าง ถือบ่พัดลม เออแบบนี้
เนื้อ
ถือว่า
อืม อืม
มีคอมเมนต์บอกให้นั่งผมสิหักเกินหักปวดขาก็ยาก แม่ยิ่งเมาต้องหมัก อ๋อใครบอก
อืม เห็นไหม
ถ้าไปเรียกมันก็หอนไปเลย
โอ้ ร้อยห้าพันเท่าจะเพื่อนละ
ฮะ
ร้อยห้าพันเท่าจะเพื่อนละ
มันก็มีลมอ่ะ
อืม
ลมธรรมชาติอ่ะ
นี่เข้าไปนั่นละ
ครับ เป็นไง
เจ้าสบายดี
เจ้าสบายดี
เฮ้ย
ว่าจะไปหากินข้าวขาหมูนะอยากกินข้าวขาหมูจังได้
ว่าเผ็ด เข้ากับมือวัดดิ
เจ้าสิพาไปกินดีกว่า
ต้องว่าอีเลย อิ่มไหม
นั่นน่ะขมังนี่
อืมพาเราไปอ่ะ ไปเป็นหมู่
หากินข้าวขาหมูขาหมูนี่แหละความแห้ง
ที่นี่ก็กินข้าวอยู่ก่อนนี่
เออได้ยังไม่กินเลย
เห็ดยำมาม่ากินมาตูน
นะตัวอะไรเนาะ ยังมาม่า
ยำเบ่งไง
ยังเอง
อืม
โอ้หักแล้วเสร็จ เพื่อนในเด้อเพื่อนในเด้อ
เบิดล่ะ
ขนาดหัวเราะเพื่อมาเบิดเลย
ข้าวขาหมูวัดดิ บอกอะไรดีบัดนี้เจ้าเปิดกล้องไปนะ
ขมังในบาทเนี่ยยังอยู่บ่เอ้ยจำนี่
บอจะขี่มาเลยตลาดแรง ตลาดแรงแล้วมีสี่แยกแยกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
สมมติว่าคือพระอันเลยหม่องเพิ่นเข้าพระช่วยนึงอะนะขอดู
แม่นบ่
มา
แล้วมีร้านขายเครื่อง
น่ะมีห้านค้า
ยังยังอยู่บ่เอ้ยช่วงนี้
แล้วมีร้านตัดผมก่อน
หึ
ร้านตัดผม
ยังอยู่บ่ช่วงนี้
ยังอยู่ดี
เบิ่งคอยสิสั่งนะไว้ให้เด้อ
ได้บ่
ได้ได้มึงไปถามก่อน
เอาอยู่แบบ
ไปไป
ไว้แล้วคือบ่กินซ้ำนะ
จางเนาะเบิดเลย ที่จางมาบัด แค่เพิ่นก่อน เบิดเทื่อน่ะ
เดี๋ยวก่อน
ก็แล้วก็แซ่บ
เองแซ่บเองเหรอ แซ่บเลยพี่น้องมื้อน่ะสะแพงเห็ดบ่แซ่บ ผักกับผักกระเลือมก็หลายเลย มันผสมมันบ่ ไปนะ
แต่โหอยู่ว่าการกินถมเนาะ
ไปหวานพี่น้องเอ้ย หมักกุ้งสด เมี่ยงบ่เจ้า
ว่าแต่ไปทางไหน
หมอตุนก็อยากกินน้ำแต่ว่าบ่บ่พอ
อืมจะกินซิ
บ่เห็นหลายมันก็บ่เบิดได้ เนาะมันมันมันเขาขายเครื่องเนาะ เขากินแซ่บ
น้ำมันแค่พอดีพอยังเหลือ น้ำสองห้องไปปะฮะ จ่ายแล้ว
ขายเครื่องเอา ไปคำบ่
บ่ได้จังว่า ใจก็บ่อยากออกคำนะ
น่าเผ็ดเลยพอยาว เข้าความเจ็บกระเพาะ
ไปแล้วพี่น้องเนาะ ในสองน้ำ
หัวจะของน้ำ เอาไปหาลูกกันหน่อย เบิดคือเก่าเกลี้ยงเอิดเติดไปหน่อย ยังแต่พัก กินแล้วกินน้ำไปน้ำกินน้ำไปน้ำมัน เผ็ด แต่ตอนนี้เห็นมันลายหน่อย มันอยากเห็นส้ม กิน กินน้ำกันได้แต่ว่าคันในเห็ดนี่ต้องซีมจะมาไอ้ต้องซีมไม่ค่อย แต่พยายามสุดยอดความสุขพี่น้อง สุด กินอยู่กับเขาอะไรได้พี่น้องบัดนี้นะ จะมาหานั่ง อ่าพี่น้องสมัยก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องกินข้าวนำกันก่อนไปเฮ็ดเวียกงานพี่น้อง กินข้าวเพราะว่าตอนช่วงสลายก็ได้กินตอนนี้ก็ดึกๆพี่น้องจังมา เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนะพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะพี่น้องฝากมากดไลค์กดแชร์ครับชมคลิปแพง โดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องยังบ่จบบ่งาม ในคลิปนี้สะแพงกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องถ้าคลิปนี้ก็ อวยพรอวยใจให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีสลายคลินิกขอกราบสบายดีพี่น้อง